เป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับผู้ใช้มือถือระบบปฏิบัติการ Android ทุกท่านเลยนะครับ ในแอปพลิเคชัน Google Photo ตัวนี้ในเวอร์ชันล่าสุดนะครับ มีฟีเจอร์ที่ช่วยให้เราสามารถซ่อนรูปซ่อนคลิปวิดีโอที่เราไม่ต้องการให้ใครเห็นไว้ภายในแอปพลิเคชันตัวนี้แล้วนั่นเองนะครับ และวันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการใช้งานฟังก์ชันในการซ่อนรูปซ่อนคลิปวิดีโอภายในแอป Google Photo นั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องอัปเดตแอปพลิเคชัน Google Photo นี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อนนะครับ โดยให้คุณผู้ชมเข้าไปอัปเดตในแอปพลิเคชัน Play Store นะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาในแอป Play Store แล้วนะครับ ให้เราไปที่แถบค้นหาครับ แล้วก็ค้นหาแอป Google Photo นั่นเองนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บพอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราพิมพ์หาคำว่า Google Photo นะครับ ก็คือตัวนี้เลยปึ๊บหลังจากที่เราค้นหาแอป Google Photo เจอแล้วนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าของคุณผู้ชมยังไม่ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ให้คลิกที่ปุ่มอัปเดตแบบของผมเลยนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บจากนั้นนะครับเราก็รอให้ตัวแอปพลิเคชันนะครับทำการดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุด แล้วก็ติดตั้งให้เรานั่นเองนะครับ
และหลังจากที่เราอัปเดตแอปพลิเคชัน Google Photo เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ให้เราเข้าใช้งานตัวแอปได้เลยครับ โดยคุณผู้ชมจะกดเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกลับออกมาหน้าหลักแล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Google Photo ตัวนี้นี่เองนะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาในแอปพลิเคชัน Google Photo แล้วนะครับ ปกติหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ และฟีเจอร์ที่เราจะใช้ในการซ่อนรูปซ่อนคลิปวิดีโอในแอป Google Photo เนี่ย มันจะอยู่ในเมนูคลังภาพครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาในเมนูคลังภาพแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยให้คุณผู้ชมสังเกตปุ่มเมนูที่อยู่ด้านบนครับ มันจะมีปุ่มเมนู Utility อยู่นะครับ ตรงนี้ให้เราเข้าไปที่เมนู Utility เลยครับ ตัวนี้เลย เข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นเลยครับว่ามันมีฟีเจอร์ใหม่นะครับ ก็คือการสร้างโฟลเดอร์ล็อกนั่นเองนะครับสำหรับซ่อนรูปภาพคลิปวิดีโอที่มีเนื้อหาละเอียดอ่อนที่เราไม่อยากให้ใครเห็นนั่นเองนะครับ หลังจากที่คุณผู้ชมเจอฟีเจอร์นี้แล้วนะครับ ให้เรามาคลิกที่ปุ่มเริ่มต้นใช้งานนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากคลิกที่ปุ่มเริ่มต้นใช้งานในการสร้างโฟลเดอร์ล็อกแล้วนะครับ ในกรณีที่เราใช้งานครั้งแรกเนี่ย ทางระบบจะบอกถึงคุณสมบัติคร่าวๆของเจ้าโฟลเดอร์ล็อกนี้นะครับ โดยจะมี 4 หัวข้อด้วยกันนะครับ อันแรกก็คือรายการนี้เนี่ยจะถูกซ่อนจากการค้นหาต่างๆ ในระบบของ Google หรือว่าแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเอารูปหรือว่าคลิปวิดีโอมาซ่อนในนี้แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะค้นหาจากแอปไหนในเครื่องก็จะไม่เจอนั่นเองนะครับ และหัวข้อที่2นะครับ ระบบนี้จะเปิดได้ด้วยรหัสผ่านหน้าจอของเครื่องเราที่เราตั้งไว้นั่นเองนะครับ หรือว่าเครื่องใครที่ตั้งสแกนนิ้วไว้ก็สามารถใช้ระบบสแกนนิ้วมือของเราเนี่ยปลดล็อกเข้าฟีเจอร์นี้ได้ครับ หัวข้อที่3นะครับ ระบบจะไม่สำรองข้อมูลหรือว่าแชร์รายการเหล่านี้นะครับ ก็คือรูปหรือว่าคลิปวิดีโอที่ซ่อนไว้ในโฟลเดอร์ล็อกตัวนี้เนี่ยจะไม่สามารถถูกแชร์ไปยังแอปพลิเคชันอื่นๆได้ครับ ต่อมาหัวข้อสุดท้ายครับ ระบบจะลบรายการของเรานะครับ หากเราลบการติดตั้ง Google Photo หรือว่าย้ายไปเครื่องใหม่นั่นเอง หมายถึงถ้าคุณผู้ชมมีการลบแอป Google Photo หรือว่าย้ายไปเครื่องใหม่เนี่ยมันจะไม่ sync ไปตามบัญชี Gmail ด้วยนะครับ มันจะอยู่ในเครื่องนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราลบ Google Photo เนี่ยรูปหรือคลิปวิดีโอที่ซ่อนไว้ในนี้ก็จะถูกลบไปด้วยนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราอ่านทำความเข้าใจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมมาคลิกที่ปุ่มตั้งค่าที่อยู่บริเวณมุมขวาล่างนะครับ ปึ๊บหลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ ในกรณีที่คุณผู้ชมตั้งรหัสล็อกหน้าจอเนี่ย มันก็จะให้คุณผู้ชมใส่รหัสล็อกหน้าจอนะครับ แต่อย่างในกรณีของนายตึงหนืดเนี่ย มีการตั้งค่าสแกนนิ้วไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางตัวระบบมันจะให้เราสแกนนิ้วเพื่อยืนยันในการสร้างโฟลเดอร์ล็อกนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราก็สแกนเข้าไปเลยครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็เปิดใช้งานโฟลเดอร์ล็อกของ Google Photo ไว้สำหรับซ่อนรูปซ่อนคลิปวิดีโอได้แล้วครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเปิดระบบโฟลเดอร์ล็อกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเอาข้อมูลรูปหรือว่าคลิปวิดีโอที่เราต้องการซ่อนมาใส่ไว้ในนี้นะครับ โดยให้คุณผู้ชมสังเกตที่มุมขวาบนนะครับ มันจะมีไอคอนสี่เหลี่ยมนะครับ ที่มีเครื่องหมายบวกนะครับ ตรงนี้ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับปึ๊บหลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะ sync มายังคลังรูปคลังวิดีโอของเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกรูปหรือว่าคลิปวิดีโอที่เราต้องการซ่อนได้ตามใจเลยครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็น 3 รูปนี้แล้วกันนะครับ ให้เราติ๊กเลือกได้เลยครับ มันจะมีไอคอนวงกลมอยู่นะครับ ให้เราติ๊กเลือกเลยปึ๊บ หลังจากที่เราติ๊กเลือกรูปหรือว่าคลิปวิดีโอที่เราต้องการย้ายไปซ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยให้คุณผู้ชมสังเกตที่มุมขวาบนครับ มันจะมีปุ่มย้ายนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากที่เราคลิกที่ปุ่มย้ายแล้วนะครับ ทางระบบเนี่ยมันก็จะมี pop-up เด้งให้เรายืนยันตัวตนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใส่รหัสผ่านหรือว่าสแกนนิ้วมือนั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมก็จะสแกนลายนิ้วมือเลยครับปึ๊บหลังจากนั้นนะครับสำหรับการใช้งานครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ว่าระบบเนี่ยจะไม่มีการย้ายรูปหรือว่าทำการสำเนาไว้นะครับ เพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวนะครับ และถ้าหากเราลบการติดตั้งของแอป Google Photo เนี่ยรูปหรือว่าคลิปวิดีโอที่เราซ่อนไว้เนี่ยมันก็จะหายไปด้วยนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้คุณผู้ชมมากดที่ปุ่มทำต่อครับปึ๊บหลังจากนั้นนะครับมันก็จะมี pop-up แจ้งเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราต้องการย้ายรูปหรือว่าคลิปวิดีโอเหล่านี้มาในระบบโฟลเดอร์ล็อกหรือไม่นั่นเองนะครับ เราก็จะยืนยันด้วยการกดที่ปุ่มย้ายนะครับ กดอนุญาตเข้าไปเลยนะครับปึ๊บ หลังจากที่เราย้ายมาในโฟลเดอร์ล็อกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่คลังรูปของเครื่องนี้กันนะครับ ว่ารูปที่เรามาซ่อนเนี่ยมันยังโชว์ในคลังรูปอยู่หรือเปล่านะครับ กลับออกมาหน้าหลักเลยครับปึ๊บหลังจากกลับออกมาหน้าหลักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่แอปคลังรูปของเครื่องนี้เลยนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บเรียบร้อยครับ ก็จะเห็นว่ารูปที่ผมย้ายไปซ่อนเนี่ยมันจะไม่โชว์ในคลังรูปแล้ว หรือว่าจะไม่โชว์ในแอปพลิเคชันอื่นๆแล้วนั่นเองนะครับ และเมื่อไหร่ที่เราต้องการเข้าไปดูรูปหรือว่าคลิปวิดีโอที่เราซ่อนเนี่ยเราก็กลับออกมาหน้าหลักนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวแอปพลิเคชัน Google Photo นั่นเองนะครับปึ๊บหลังจากเข้ามาแล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ ไปที่เมนูคลังภาพนะครับปึ๊บหลังจากที่เข้ามาในคลังภาพแล้วนะครับ เราก็จะไปที่เมนู Utility นั่นเองนะครับปึ๊บหลังจากเข้ามาในเมนู Utility แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับ หาเมนูโฟลเดอร์ที่ล็อกนะครับ ที่เราเคยเปิดใช้งานไว้ก่อนหน้านี้นั่นเอง เราก็เข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ทางระบบเนี่ยจะให้ยืนยันตัวตนไม่ว่าจะเป็นการใส่รหัสล็อกหน้าจอ หรือว่าสแกนนิ้วนั่นเองนะครับ สแกนเข้าไปเลยปึ๊บเรียบร้อยครับ เราก็จะเข้ามาในโฟลเดอร์ล็อกนะครับ โฟลเดอร์ที่เราซ่อนรูปซ่อนคลิปวิดีโอไว้นะครับ และสุดท้ายนะครับ ถ้าเราอยากจะย้ายรูปหรือว่าคลิปวิดีโอที่เราซ่อนไว้ในนี้กลับไปในเครื่องนะครับ ก็ง่ายมากๆครับ เราสามารถคลิกค้างเลือกได้เลยครับ สมมุติว่าผมต้องการย้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับของบัญชานั่นเองกลับออกมาจากการซ่อนหรือว่าการล็อกนั่นเองนะครับ เราก็แค่คลิกค้างเลือกเลยครับปึ๊บแบบนี้เลยนะครับ เราจะเลือกกี่รูปหรือว่ากี่คลิปก็ได้นะครับ และหลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมี pop-up เมนูเด้งขึ้นมานะครับ โดยจะมีให้เราเลือกปุ่มย้ายกับปุ่มลบนะครับ ในกรณีที่เราต้องการย้ายออกจากการซ่อนเนี่ย ให้เรามาคลิกที่ปุ่มย้ายครับปึ๊บ จากนั้นนะครับ มันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมานะครับ ให้เรายืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราก็กดที่ปุ่มย้ายเลยครับปึ๊บเพียงเท่านี้นะครับ รูปหรือว่าคลิปวิดีโอที่เราเลือกย้ายออกจากการล็อกเนี่ย มันก็จะกลับไปอยู่ในคลังรูปคลังคลิปวิดีโอเหมือนเดิมแล้วนะครับ และนี่ก็คือฟังก์ชันดีๆจากแอปพลิเคชัน Google Photo ในเวอร์ชันล่าสุดนั่นเองนะครับ เราสามารถเอารูปหรือว่าคลิปวิดีโอที่เราไม่อยากให้ใครเห็น ที่เราไม่อยากให้ใครแอบเข้ามาดูมาซ่อนในนี้ได้นะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยฝากคุณผู้ชมกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ นายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ